Iron Fist คนใหม่ ลินลี่ จากปรมาจารย์ดาบสู่ยอดกังฟู ผมว่าหลายคนเนี่ยน่าจะมีหลอนกับเสียงนี้กันบ้างครับ และแถมคนที่โผล่มาเนี่ยยังไม่ใช่แดนนี่แรน Iron Fist ที่เราคุ้นเคยกันอีกด้วย แล้วไอ้หนุ่มหมัดเมาที่สามารถขึ้นไปเตะไอรอนแมนกระเด็นนี่ได้ เขาเป็นใครกัน แล้วมาเป็น Iron Fist ตอนไหน เรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับ ลิลลี่เป็นเด็กหนุ่มชาวเซี่ยงไฮ้ครับที่มีพ่อเป็นนักประวัติศาสตร์ แต่แล้วพ่อและพี่ชายของเขาเนี่ยก็หายตัวไปอย่างลึกลับครับผม เหลือไว้ก็แต่ดาบฟูชีให้เป็นเบาะแสให้ลิลลี่ตามหาพ่อจนกระทั่งมีกล่องมาส่งที่บ้านครับ พอเขาเปิดออกมาก็พบว่ามีลูกแก้วอยู่ข้างใน และปีศาจก็ดันปรากฏตัวออกมา ตามล่าลูกแก้วนั้น หลังจากนั้นก็มีหญิงสาวชื่อจี้ชวงชวงนะครับออกมาแล้วเอาดาบฟูชีเนี่ยแทงทะลุ แต่แทนที่ลิลลี่จะตายนะครับเขากลับเห็นภาพของบรรพบุรุษในอดีต ซึ่งเป็นเจ้าของดาบฟูชีคนแรก และร่วมมือกับนักรบอีกสองคนผนึกจอมมารไว้ในลูกแก้วนั่นเองครับ หลังจากนั้นลิลลี่จึงได้ฝึกยุทธเรียนวิชาดาบจนกลายเป็นปรมาจารย์ดาบ Sword Master เพื่อปกป้องลูกแก้วจากเหล่าปีศาจที่เข้ามาชิงลูกแก้วเพื่อคืนชีพจอมมารนั่นเองครับ นั่นทำให้ลิลลี่เนี่ยได้ร่วมทีมกับ Agent of Atlas หรือก็คือเป็นการรวมทีมฮีโร่ฝั่งเอเชียมาไว้ด้วยกันนั่นเองครับ แต่วันหนึ่งระหว่างการต่อสู้ครับลิลลี่กระเด็นตกลงไปในน้ำทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิต และดาบฟูชี่เนี่ยก็แตกเป็นเสี่ยงๆด้วยครับแถมเศษดาบพวกนั้นเนี่ยก็ยังเข้าไปฝังที่แขนของเขาอีกด้วย แต่โชคดีนะครับผมที่ไปเกยตื้นที่ฝั่งของเขาคุนลุนดินแดนลับแลของยอดกังฟู ซึ่งมีมังกรผู้พิทักษ์ชาวเหล่าเนี่ยคอยเฝ้าพิทักษ์อยู่ทำให้ชาวเหล่าเนี่ยได้มอบพลังชี่เพื่อชุบชีวิตให้กับลิลลี่ เขาเลยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะ Iron Fist ที่ใช้ได้ทั้งหมัดพลังชี่และดาบพิเศษฟูชี่รวมกันราวกับว่าเป็นกรงเล็บของวูล์ฟเวอรีนก็ไม่ปานเลยล่ะครับ